ค่ะล่าสุดเรามาดูข่าวความเคลื่อนไหวของนักร้องสาวดังเข้าผ่าตัดคุณแม่สุดห่วง คอยดูอยู่ไม่ห่าง คุณแม่นักร้องดังเฝ้าลูกไม่ห่าง จากที่ก่อนหน้านี้นักร้องสาวดังจ๊ะนงผณีมหาดไทยโพสต์ภาพคุณพ่อคุณแม่เดินทางมาจากต่างจังหวัด เพื่อที่จะเตรียมเฝ้าลูกสาวในวันที่ต้องผ่าตัดไซนัส ล่าสุดนั้นสาวจ๊ะผ่าตัดไซนัสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ปลอดภัยดีโดยทางด้านของสาวจ๊ะก็ได้ออกมาโพสต์ขอบคุณทุกกำลังใจ และบอกว่าตอนนี้ผ่าตัดไซนัสเรียบร้อยแล้ว ปลอดภัยดีนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจจากทุกช่องทาง ถ้าไม่ได้ตอบใครขอโทษด้วยนะ ทั้งนี้มีภาพที่คุณพ่อคุณแม่เฝ้าลูกอยู่ไม่ห่างทำให้ชาวเน็ตน้ำตาซึม ชื่นชมในความอบอุ่นของครอบครัวนี้อย่างมากมายกันเลยค่ะค่ะความรักของคนเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ย่อมเป็นห่วงลูกอยู่แล้ว และขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับการผ่าตัดก็เรียบร้อยด้วยดี ขอให้หายดีและได้กลับบ้านไวๆนะคะ และเราไปชมภาพความประทับใจของครอบครัวพวกเขากันดีกว่านะคะ